ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่เข้ามาแล้วปุ๊บก็จะรีบถ่ายให้ดูก่อนเลยนะคะ นี่บรรยากาศภายนอกฝนตกนะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราอยู่กันกลางร้านเลยนะคะ รถสวยๆ มากมายนะคะ เป็นเจ้าของกันง่ายๆเลยนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจบทุกอย่าง ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนภาษีพรบใดๆให้หมดเลย มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ วันนี้นะจะพามาดูกันรถครอบครัวน่าใช้น่าใช้อีกหนึ่งคันสำหรับ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งค่ะ คันนี้เป็นรถสีขาวมุกในฝันของหลายๆคนเลยนะคะ เป็น MU-X Ultimate หนึ่งจุดเก้า นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะ เอาใจวัยรุ่น หนึ่งจุดเก้า กัน รถปี สองพันยี่สิบสอง กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daylight นะคะ ได้เซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์รอบคันมาให้นี่จ้ะนะคะ คันนี้จะได้ความเรียบนะคะ ไม่มีฝาคาร์บอนก็สวยแบบแบบเพื่อนๆว่าไหมนะคะ ถูกระเบียบด้วย ได้แม็กยางใหม่นะคะ พร้อมยางคุณภาพดีโตโยนะคะ ชุดนี้ก็หลายหมื่นนะ ประหยัดไปเยอะเลยค่ะ กระจกด้านข้างค่ะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกด้วยนะคะ มือจับนะคะ เป็นมือจับครอบในส่วนของลายเคปล่ามาให้ด้วยนะคะ มาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่า มุมนี้นะคะ ให้ดูกันว่ารถนะคะ ยังไม่ได้จัดทรงโหลดใดๆนะคะ ยังคงความเดิมอยู่นะ ถ้าเพื่อนๆชอบอะไรที่ยังเดิมๆนะ สีขาวมุกแบบนี้นะคะ ก็สนใจก็ติดต่อนะคะ ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ เซ็นเซอร์หลังมีมาให้ กล้องหลังมีให้ครบนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นชุดไฟ แอล อี ดี เข้ามุมแบบนี้มาให้ด้วย นี่จ้ะ กุญแจ Smart Keyless นะคะ มีให้สองดอกนะคะ ประตูท้ายนะคะ เปิดจากรีโมทได้เลยนะคะ เพียงแค่กดปุ่มแช่ไว้ นี่นะคะ ประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้าได้จ้า พื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เบาะสามารถพับราบได้นะคะ ได้พื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ จุใจแน่นอน ปรับใช้แบบ ทู in วัน ได้เลยค่ะสำหรับที่นั่งนะคะ ทั้งเจ็ดที่นั่งก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นโทนสีน้ำตาลสว่างๆ หรือจะเป็นสีส้ม เอ๊ะ หรือจะเป็นน้ำตาลสว่าง เพื่อนๆคิดว่าไง <laughs> เพราะว่าเป็นน้ำตาลสว่างสวยๆเลยนะคะ ได้ช่องเสียบสาย ยู เอส บี นี่นะคะ ปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้ เพดานก็สะอาดสะอ้านเลยทุกคนค่ะ นี่จ้ะ สวยฉ่ำเงามากนะคะ ภายในรถคือกลิ่นหอมใหม่มากๆ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ ที่นั่งคนขับนะคะ ก็จะได้ชุดเบาะนะคะ ชุดเบาะหนังปรับไฟฟ้าชุดเดียวกันลายเดียวกัน เพื่อนๆคะ ได้เบาะคูแม็กด้วยนะคะ เดิมๆตรงรุ่นมาเลยนะคะ เอาล่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวพลอยจะพาเพื่อนๆนะคะ สำรวจกันสำหรับคอนโซลนะคะ สวยมากๆ ปรับเบาะซะหน่อยนะ กุญแจ Smart Keyless นะคะมีให้ สอง ดอก เดี๋ยวพลอยซูมเอาให้ดูค่ะ นี่เลยนะคะ กุญแจ Smart Keyless สอง ดอกเหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start เลย ว้าวนะคะ ได้เป็นวัยรุ่น หนึ่งจุดเก้า แล้วล่ะนะคะ ได้พวงมาลัย Multi Function Cruise Control ให้ครบนะคะ โหมดต่างๆ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงนะคะ speaker ได้หมดเลยนะคะ ในส่วนของภาษานะคะ ก็ปรับเปลี่ยนได้นะคะ เวลาเริ่มใช้งานนะคะ กดตกลงได้เลยนะ ถ้าคุณเลือกภาษาไทยนะคะ จะได้จอสวยๆ ขนาดใหญ่แบบนี้ค่ะ เมนูต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้าได้เลยนะคะ โหมด Entertainment ต่างๆ ได้หมดเลยค่ะ เชื่อมต่อวิทยุ เอส ยู บี iPod Bluetooth วี ที อาร์ และ Android Auto ได้หมดเลยนะคะ ในส่วนของเกียร์ดีไซน์เหมือนเกียร์ธรรมดาไหมทุกคนว่า แต่นี่นะคะเขาเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาด้วยระบบนำทางไม่ใช่สิ เส้นนำสายตาทุกคนนะคะ ที่มองเห็นชัดมากเป็นกล้องหลังที่ชัดมากเลยทีเดียวนะคะ มีเซ็นเซอร์ตุ๊ดๆให้แล้วนะคะ นี่แอร์นะคะ ปรับได้อิสระซ้ายขวาเลยนะคะ ใครขี้ร้อนก็ปรับ down ลงมาหน่อยนะคะ ใครที่ชอบหนาวก็ปรับขึ้นได้เลยนะคะ นี่ค่ะคอนโซลในส่วนของเกียร์นะคะ สวยมาก เบรกมือออโต้โฮอยู่นี่แล้วนะ ไม่มีเบรกมืออย่างนี้แล้วนะ มีเบรกมืออย่างนี้นะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้านั่นเอง เอาล่ะนะคะ book service เอกสารติดรถไว้ให้หมดแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจออกรถด้วยกันติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ รถสวยๆอีกหนึ่งคันเข้ามาให้คุณได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆค่ะ คันนี้เอาไปที่ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนเพียง หมื่นเจ็ดพัน นะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง ทุกคนนะคะ สวยมากๆ ไมล์วิ่งไปแค่ แค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นนะคะ MU-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate ฝากกันไปด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ